ไม่ได้แบบว่ามาโฟกัสเรื่องแรงขนาดนั้นนะ <laughs> โซบะได้ยินร้องไห้ปะเนี่ย
行くぞ。
เอาตัวนี้ดีไหมนอ เหลือรู้ก่อนเดี๋ยววะประเดิมก่อนไหมแมตช์แรกเอารู้หน่อย ไม่เอาว่าเอาตัวนี้ก่อน ไหนๆเรามาจัดแล้วครับบล็อกอินสวยมาก ใช้บล็อกอินและอันนี้ใช้รูนอะไร ชุดกลาง โอเคเน้นเป็นชุดกลางเนาะ ไม่ได้เน้น3แล้วมีทำ3ไว้ไหม steal เดี๋ยวดูก่อน น่าจะต้อง เอาเป็น บล็อกนี่แหละ2ตัวอุ้ยแต่ว่าข้างในก็มีตัวบล็อกอยู่แล้วนี่หว่าเอา steal ไป <laughs> มากี่กู เอา steal ไปเดี๋ยวเอา steal ไปแล้ว steal กับอะไร steal กับชุดกลาง เขาเล่นชุดกลางกันเหรอตัวนี้ หรือว่าตัวนี้แค่ไม่มีรูนแค่ไม่มีรูน3เฉยๆโซบะ <laughs> แค่ไม่มีรูน3ไหมตัวนี้ รูน3มีใช่ป่ะจัดไป เดี๋ยวแมตช์หน้าเดี๋ยวโชว์เลย พาคินลงมาคุยกับน้องๆเหรอจาก 1,600 อ่ะ <laughs> ลงมาคุยกับน้องๆเหรอ นี่แน่แล้วยิงก่อนเลยแล้วยิงก่อนเลยแล้วยิงก่อนเลยยิงโล่งก่อนเลย มามะมากิมามะ ตบตบอุ้ย สวยมาก สวยมาก จ้วงจ้วง นี่แน่
嘘。
ไอ้ ล้ม
ありえない。
ไอ้ล้มสองคนเลย ดีมาก
さあ、一本だ。
นี่หลอก โอเค วิเซียต้าส่งให้จุนแล้วจุนส่งให้ผมอย่างนี้จะเท่ปะอย่างนี้จะเท่ปะ โอ้โห ตัดบอลก็บอกแล้วครับว่าต้องเอา steal มาครับ นี่แน่ปล่อยซะเลยปล่อยซะเลยปล่อยซะเลยยิงโลกแล้วมี stack ด้วยเล่นตัวโหดแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ เล่นตัวคนมี rune อุ๊ยล้ม นี่เกือบไปเซียต้าอุ๊ยสวยมาก ไป โอเคโอเคแผนนี้โอเค ส่งกันไปส่งกันมาแบบนี้โอเค 8-0 แล้วครับ โอ้โหเซียต้ารู้ได้ไงวะว่ามันจะถอยอะ โหดไปเปล่าเมื่อกี้ โอเค นี่ครับเรามี playmaker 2ตัวเลยครับสบายเลยแมตช์นี้ อ๋อหอพลาดอุ้ยแต่จุนแม่ง ดุมากครับนี่แหละข้อดีของจุนครับบอกแล้วว่าจุนร่าง2นี่น่าทำมาก
絶対勝つんだ。
โอเคยอมแพ้ไปเลยครับ แมตช์แรกของ ฟูจิมะ no ซ้อมครับเอ้ยได้ซ้อมไปอยู่แต่ว่าแบบ เขาเรียก no experience ครับ ไม่มีประสบการณ์การเล่นเลยครับไอ้เหี้ย แมตช์แรกมาจัดให้ก่อนเลย แมตช์แรกมาจัดให้ก่อนเลยครับ1 win นี่แน่นี่แน่ ตัวเมื่อกี้แม่งดีมาก อุ้ยเป็นตัวชูดว่ะงั้นเราต้องเป็น playmaker ให้เขาแล้ว แต่ตัวนี้ไม่มี rune ไม่มี rune ซีอะดิเซียต้า ผมต้องเป็นว่ะผมต้องเป็น playmaker คนนั้นว่ะ เฮ้ยแต่เขาก็มีจินกับแล้วเราจะใส่ใจทำไมล่ะเราก็เอาตัวนี้แหละ เอาของมาก่อนได้เลยเพื่อน ฉันเข้าแทนตำแหน่งเอง ถ้าเขาไม่ขอเดี๋ยวเซียต้าเอามาก่อนก็ได้โอเค
行くぞ。
เฮ้ยทำเป็นหลอกว่ากดรู้ก่อนเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่เล่น3คือเจตนาเราต้องการให้เขาเล่น3หุยถ้าเป็นตัวนั้นนะ
まぐれがあるか。
เล่น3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 ตัวอะไรก็ได้กดก่อนโอเค โอเคแล้วเราก็ไปหลอกเล่น3อีกทีหนึ่ง <laughs> โอเคอย่างนี้โอเค <laughs> ไอ้เหี้ยเซียต้าจะไม่ค่อยได้ยิงกันเลยไอ้จุนนี่แม่งไล่ไอ้เหี้ยแม่งไล่สุดขอบสนามนี่เห็นไหมร้องไห้เลยเพราะว่าเขาต้องการคนส่งบอลแต่ว่านู่น เรามี playmaker แล้วข้างบนน่ะไม่ต้องสนเว้ยเดี๋ยวผมจัดการเอง รูน3อยู่ไหนรูน3อยู่ไหน3นี่ไง3 3บล็อกโอเคนี่แหละเอานี่แหละ <laughs> โดนข้าหลอกแล้วจิน คิดว่าข้าจะเล่นตัวส่งบอลให้เจ้าละสิ ผิดแล้วนั่นคือหน้าที่ของเซียสต้าแล้วกูบอกให้เซียสต้านี่ส่งบอลนี่ ถ้าได้เล่นตัวนี้แล้วอาจจะไม่ส่งคืนนะ <laughs> มาจ้ามาจ้า อึ๊บอ้าว อ้าวจินทำไรอะ จินเพื่อน นี่แน่อุ้ยโอ้โหตบไกลมากหนุ่มนะหนุ่มนะหนุ่มนะตบไกลมากครับ อ่ะ ไม่เข้าสวยมาก
さあ、一本だ。
จึ๊บ นี่แน่ปล่อยซะเลย
さあ来い。
ปล่อยซะเลยปล่อยซะเลย
まさか。
เอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
どうだ、また決めたぜ。
แต่เล่นตัวนี้แล้วมันจะไม่ค่อยมีตัวแก้ทางว่ะ อุ้ยเดือดอยู่เดือดอยู่
まさか。
ลิงเป็นงานด้วยว่ะแบบว่าไม่ปล่อยให้โดนดักสตันเลยครับอย่างนี้เราไม่ดักแล้ว ตีแน่เราตบเอาเลยครับเราตบเอาเลย เราไม่ดักแล้ว
まさか。
เจน
まさか。
โอ้โห โอเคจิน
ナイスパス。
ให้ สวยมาก
パスくれ。
โอ้โหมันตบกันเดะมันตบกันดีมันตบกันดี โอเคจินทำได้ดีผมดันให้เยี่ยม นี่แน่นี่แน่นี่แน่
あ、来い。
ไม่ดักครับไม่ดักสตันครับยังไง
まさか。もらった。
ไม่ดักสตันแล้วครับโอ้ยรู้ครับรู้ครับ
何？まさか。
ว่า ไม่เข้า
もらった。
โอเค เราควรจะเอาท่าไหนก่อน เฮ้ย เจนยังไง โอ้โหเขาตบตึงอยู่แล้วเด็
まさか。もらった。まさか。ナイスパス。
อ๋อไอ้เหี้ยดูข้างนอกให้เต็มที่เลยเมื่อกี้ โอ้ยอ่ะ ไอ้เหี้ยจุนแม่งยังมารบกวนทัน ไม่รอดครับไม่รอดครับบอกแล้ว
ナイスパス。
ดีจิน
待ちくたびれましたよ。
นี่แน่
もう手加減はいらんぞ。
รอตบครับรอตบครับ ดีมากจิน
どうだ、また決めたぜ。
ทำได้ดีแล้ว ทำได้ดีแล้วจิน เพื่อนรัก นี่แน่นี่แน่ เย้ยมันติดดักสตันนะดิ
江南が優勝するんだ。
ลิงตัวนี้แม่งไม่ต้องดักสตันครับไอ้แม่งต้องเอาตัวมาแก้ทาง อีคงอีเค มากิ3แต้มเองเพื่อน เฮ้ยแล้วทำไมจินมัน
お前には無理。
อ๋อหอเย้ย ไม่น่าตบโหดเลยกูน่าจะรบกวนเฉย
ナイスパス。
ๆดี ยอดเยี่ยม โอ้โหเฮียลงไม่เข้าว่ะ
俺を信じろ。
เสียดาย
そう。
โอ้โหเฮียไม่ติด ดัน จินดีดีโอ้โห
どうだ、また決めたぜ。
ตามรบกวนดีแล้วจินเมื่อกี้ทำได้ดี อันแน่ใช้สแต็กใช้สแต็ก
打った瞬間にもう入るのを確信してた。
ใช้สแต็ก อีแน่เกิด เอาไว้จ้วงเอาไว้จ้วง
まさか。
นี่บอกแล้วว่าเอาไว้จ้วง
ナイスパス。もう手加減はいらんぞ。もう手加減はいらんぞ。
ยังไงจินเพื่อนรักดีมาก โอ้โหลงไม่เข้า
パーをケースだ。
ไม่เป็นไรเพื่อนทำได้ดีแล้ว ยังไงดี7 วิกูจ้วงยับกูจ้วงยับ
もう手加減はいらんぞ。
ตบให้ตบให้ตบให้ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆโว้ย
ナイスパス。もらった。
นี่แน่ ไม่เป็นไร เก็บบอล เฮ้ยเอาอีกเหรอจิน
ナイス。
นี่จินมันหิวแต้มจินมันหิวแต้มแล้วจินบอกมือไฟแล้วกูครับตอนนี้ เฮ้ย โอ้โหมันโดนดักสตันแล้ว แม่งเอ้ยตัดสินใจจ้วงช้าไปหน่อยโทษโทษเพื่อน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ป่วนป่วนเลยป่วนป่วนเลย
もう手加減はいらんぞ。
เออ
恐ろしいやつ。
เออ เอออ๋อตบเร็วไปหน่อย
湘南が優勝するんだ。
ナイスパス。
โอ้ยเอาอีกแล้ว
待ちくたびれましたよ。
ยอดเยี่ยม
うん、
น่าจะชนะน่าจะชนะ
いい感じだ。
ถอยไม่ให้ยิงอุ้ยโอ้โหแต่จินแบบใจกล้ามากครับ ในขณะที่เราถอยหนีกลวยครับแต่ว่าจินพุ่งเข้าหากลวยครับ ไม่เป็นไร
これこそスーパールーキーだ。もう手加減はいらんぞ。
อ้ายโดน เออ เออเออ โอเค เสียต้าหล่อมาก <laughs> โอ้ยมันฟินว่ะพอได้คนอื่นแบกเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าก็เขาเรียกว่า แมตช์นี้เข้า overtime ก็เพราะผมนะตบจังหวะนั้นให้อ่ะ <laughs>